สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ หายไปหลายวันครับ แอดก็ส่วนมากจะส่งพวกอุปกรณ์ครับถ้าหลักๆคือร้านเราขายอุปกรณ์ อันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถเก่านอก เอ่อ รุ่นของเขาคือ แซด แอล สี่สองศูนย์สอง ดี ที นะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบสอง แรงเทอร์โบญี่ปุ่นนะครับ เป็นเทอร์โบ เห็น เห็น เห็นเทอร์โบไหมครับ เห็นเทอร์โบไหมครับ อ่า สี่สิบสอง แรงเทอร์โบนะครับ มีอุปกรณ์มาหนึ่งชิ้นก็คือผานนะครับ เป็นผานหกครับ ตัวรถใหญ่มากครับ ยางก็คือยาง สิบสอง เออ สิบสามจุดหก ยี่สิบหก ก็คือยางพวก L สี่ ห้าสี่เจ็ด นะครับ ตัวรถเครื่องดีมากครับ ลองดูแล้ว เครื่องดีไม่มีไอครับ เพลาหน้าทำงานดีเลยครับ ก็รถคันนี้เดี๋ยวแอดเก็บงานก่อนครับ ก็เดี๋ยวจะอาจจะขายในราคาที่เร้าๆใจครับ ประมาณสิบนิดๆครับผม ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อจองได้เลยนะครับผม รถดีครับ เครื่องดี ดีที่สุดเลยครับ เครื่อง เครื่องไม่มีไอเลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีเลยครับ เครื่องดีเกียร์ดี คือ คือเอาไปดันดินเอาไปอะไรได้เลยครับ เพราะรถมันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้มีเทอร์โบมาด้วยครับ เทอร์โบจากญี่ปุ่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ